ไม่อยากทำขนมแล้วลูกค้าบอกว่าแพง ทำยังไงดีนะบางคนติดปัญหาเรื่องนี้ว่าเอาขนมไปขายนะคะหรือว่าทำสินค้าออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าขนมของเราเนี่ย มีคนนะคะติว่าแพง เชฟมดก็เคยเจอปัญหานี้มาก่อนนะคะแต่ว่ามันเป็นปัญหาส่วนน้อยจริงๆถ้าเราขยายความของสินค้าของเราออกไปได้ ให้มากขึ้นนะคะจริงๆปัญหานี้นะคะเรื่องทำขนมออกมาแล้วเนี่ยแล้วมีคนมาบอกว่าของของเราแพงไม่คุ้มค่ากับราคาเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกเสียเซลล์เนาะถ้าเราเป็นคนทำแล้วเราใส่ใจไปเต็มร้อยบางคนเกินร้อยด้วยซ้ำแบบสิ่งที่เราคัดสรรมามันดีที่สุดแหละในความรู้สึกของเรากับราคาที่เราเสนอเขาอะมันดีมากแล้วอะไรเงี้ย เราจะต้อง ทำยังไงที่จะชี้นำให้เขารู้สึกว่าสินค้านั้นไม่แพง คนที่จะพูดแบบนี้ได้เนี่ยส่วนมากนะคะอันนี้จากที่ประสบการณ์ที่โมเจอนะคือหนึ่งเขารู้อยู่แล้วว่าสินค้าเนี่ยมีแทบจะคล้ายๆกันอยู่แล้วตามท้องตลาดนะคะเขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกันนะรสชาติมันก็กินก็กรอบๆอร่อยเหมือนกันจริงๆแล้วมันเจาะลึกลงไปมากกว่านั้นก็คือแบบว่าเฮ้ยมันใช้เนยเกรดพรีเมียมนะมันไม่ใช่เนยมาการีนหรือ เป็นใช้เนยวัตถุดิบที่ดีหรือจะสำหรับเป็นของคนที่มีหน้าร้านอยู่แล้วแล้วกันหรือออฟไลน์ก่อนสังเกตดูว่าขนมตัวนี้ อาจจะเป็นตัว โดนัทก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นขนมปังธรรมดาก็ได้ค่ะขนมปังปั้นกลมๆแล้วก็แทนที่จะฉีดไส้เข้าไปแบบเหมือนที่ทุกวันนี้เราเห็นแบบขนมปังสังขยาฉีดไส้ลงไปเปิดไส้ เปิดปากขนมปังแล้วฉีดไส้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือเราเห็นกันอยู่แล้วเยอะมากเลยใช่ป่ะแต่ถ้าเราอยากให้มันมีจุดแตกต่างเนี่ยเฮ้ยโชว์หน้าก็น่าสนใจนะคือโชว์ไส้ไปเลยอะโชว์ให้เห็นถึงความที่แบบ เฮ้ยดูดิของเรามันน่ากินเพราะคนนะคะเวลาจะซื้อขนมหรือจะซื้ออาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือดูรูปอยู่แล้วอย่างฉีดไส้ไว้ข้างในกับอันนี้คือเห็นไส้เต็มๆ เป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะซื้ออันไหนแต่ถ้าเราเปลี่ยนรูปแบบกันใหม่แล้วก็มีการเพิ่มลูกเล่นเข้าไปมีการใส่ถุงเพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงหรือทำให้มันดูแบบมีมูลค่าอย่างเงี้ย แล้วอาจจะขาย20 ถึง 22 บาทว่าก็ยังขายได้นะจริงๆแล้วแล้วก็เวลาถ้าเราทำราคาอะไรเงี้ยเราก็ควรจะแบบเหมือนกับ ทำให้เขาซื้อในปริมาณที่เยอะขึ้นเพื่อให้เราขายดีขึ้นใช่ไหมคะแบบไม่ใช่ลูกละ20 บาทซื้อชิมก่อนแล้วกัน20 บาทแต่ถ้าเราทำแบบเนี่ยลูกละ22 บาทคุณพี่ถ้าเกิดว่าซื้อ5ลูก100อย่างเงี้ยซื้อ5ไส้100อย่างเงี้ยก็เป็นยังไงทำให้เขารู้สึกแบบว่าเฮ้ยอยากซื้อกินเพิ่มเนาะตัวแบบออนไลน์เพราะว่าปกติอะนักเรียนที่ในคลาส Mochi and Bakery Lover ของมดเนี่ยถามมานะส่วนมากอะเขาจะขายแบบออนไลน์อยู่แล้วแต่ถ้าเป็นรูปภาพนี้ มันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ากินนะแต่จะทำยังไงให้ มีความรู้สึกว่ามันน่าจับต้องได้มากกว่านั้นมดก็เลยเอาตัวอย่างภาพนี้มาให้ดูนะคะ ในรูปภาพเนี้ยเขาก็จะขยายความออกไป ถึงไส้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็นไส้หมูหยองประเภทไหนแป้งเนี่ยมีความลักษณะนุ่มขนาดไหนนะคะแล้วก็ในเรื่องของรสชาติเนี่ยมันโดดเด่นไปทางด้านไหนเนี่ยคือพูดง่ายๆเราใส่รายละเอียดลงไปอ่ะให้ได้เยอะที่สุดในภาพที่ลูกค้าจะต้องรู้หรือ อ่านแล้วรู้สึกสัมผัสถึงรสชาตินั้นได้จริงๆมดว่าตอนนี้ถ้าเราอะกลับไปขายที่ในส่วนของออนไลน์นะคะมดว่าการขายออนไลน์เนี่ยทำให้ลูกค้ามองเห็นภาพแล้วมีแรงจูงใจในการซื้อหามากขึ้นถ้าเราถ่ายภาพอันนั้นได้สวยแคปชั่นที่ตัวภาพขนมอย่างเงี้ยขึ้นมา ทำให้เขาเห็นภาพจริงๆจุดโฟกัสก็คือทำไงก็ได้ให้ลูกค้ามองเห็นภาพในมุมที่เขา อยากเห็นที่เคยเห็นไหมถ่ายขนมอยู่ในกล่องบรรจุภัณฑ์ไม่ได้เอาขนมออกมาด้วย ลูกค้าเขาไม่อินอ่ะ เขาไม่ค่อยอินอ่ะถ้าเป็นขนมเนี้ยคือควรจะเห็นขนมยิ่งบีได้ยิ่ง กินให้ดูได้อย่างเงี้ยคือ ยิ่งมีความรู้สึกที่ดีกว่าคือมันไม่ใช่ขนมที่เพื่อนๆคิดว่า เห็นใครๆเขาก็ทำกันแล้วมันน่าจะขายได้นะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆเลือกขนม เป็นขนมที่ เพื่อนๆไม่ชอบกินอะ ไม่ชอบมีความรู้สึกไม่อินเลยอะ ทำไปก็มันน่าจะขายได้มั้งคือเขาเห็นเขาขายดีกันแต่เราอะไม่อินไม่ได้ชอบกับขนมตัวนั้นที่เราอยากทำเลย คิดว่าเป็นไงเราจะทำมันออกมาได้ดีป่ะมันยกตัวอย่างเป็นอะไรดี สมมุติว่าเราอะเป็นคนที่ชอบกินฟักทองมาก ฟักทองใครหลายๆคนก็แบบอาจจะชอบกินใช่ป่ะฟักทองแต่พอมันไปอยู่ในขนมปังหรือไปอยู่ใน อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอยากจะให้ดูพรีเมียมอะ มันดูแล้วเป็นยังไงฟักทองในความรู้สึกของคนเฮ้ยมันก็ดูสุขภาพดีนะ healthy แต่ แล้วไง คือแล้วไงมันจะ ไปต่อยังไงอะคือเหมือนกับ มันหาจุดที่จะไปขายอย่างเงี้ยค่ะมันขายได้นะคะแต่เราต้องดึงจุดเด่นของมันออกมาอย่างเช่นอย่างมดทำคลาสไว้อย่างเงี้ยเป็นขนมเปี๊ยะโมจิฟักทอง พันธุ์ญี่ปุ่นอ่ะอย่างเงี้ยคือเรามีการดึงจุดขายอย่างเงี้ยมันก็ไปต่อได้ถ้าเราอยากจะขายดีด้วยเนี่ยอาจจะต้องเป็นสิ่งที่คนส่วนมากเนี่ยชอบกินแล้วก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยก็ชอบด้วยนะคะข้อที่2นี่คีย์สำคัญเลยจากเลือกขนมมาทั้งหมดทั้งมวลละทำมาทุกอย่างโหใส่ใจมากนะคะพยายามตั้งใจสุดฤทธิ์ผลสุดท้ายก็ลูกค้าก็ไม่ได้เห็นความตั้งใจอยู่ดีอะ ก็ แพงอยู่ใช่ไหมยังตอบว่าแพงอยู่ใช่ไหม ทำยังไงก็ได้ค่ะให้เขาได้รับความรู้สึกว่าเขาได้รับประโยชน์จากขนมตัวนี้จากสินค้าของคุณอันนี้ หลังจากที่เราทุกอย่างตั้งใจทำออกมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ process แรกเลย คือ เปลี่ยนรูปร่างหน้าตานะคะทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเขามีส่วนร่วมกับสินค้าของเรา วันนี้เพื่อนๆนำบราวนี่ ไปขายที่ตลาดนัด เพื่อนๆจะจัดร้านยังไงคะ ขนมบราวนี่หน้าตาแบบนี้เลย กับอีกอันนึง มดหาที่ขายให้เพื่อนๆใหม่ เอาบราวนี่ของเพื่อนๆเนี่ยไปขายในห้างสยามพารากอน เพื่อนๆจะขายบราวนี่หน้าตาเดิมไหม เพื่อนๆจะจัดร้านมันแบบเดิมไหม เพื่อนๆจะใส่กล่องมันเหมือนเดิมไหม กับตลาดนัดกับพารากอน เมื่อที่ลูกค้าบอกว่าแพงอะ เพราะบางทีเราหรือเปล่าที่ทำให้มันดูลักษณะว่ามันไม่คุ้มค่ากับราคา ที่เขาอยากจะจ่ายมดมีคลาสเรียนออนไลน์ค่ะ คอร์สปั้นธุรกิจ bakery จับเงินล้าน จะบอกว่าคอร์สนี้นะคะ เป็น คอร์สที่สอนคุณเนี่ยไม่ได้ทำขนมนะ แต่ สอนคุณน่ะ ไปทำธุรกิจขนมให้เติบโตได้นะคะ เพื่อที่จะ ไปฝากขายหรือจะไปขายฝากอะไรก็แล้วแต่ไปฝากขายขายฝากเนี่ยคือเติบโตได้อย่างยั่งยืน ก็คอร์สเนี้ยไม่ได้บอกแค่วิธีการเลือกขนมจะพูดไปถึงหลายๆอย่างเลยบางคนทำเป็น homemade มาตลอดใช่ป่ะวันนี้อยากโต ก็อยากจะเริ่มเรียนรู้ว่ากว่าจะโตได้ในตลาดอ่ะเขาใช้ไอ้พวกแบบบรรจุภัณฑ์อย่างนี้ยังไง บรรจุภัณฑ์หน้าตาแบบนี้มันช่วยเรื่องการเก็บอายุขนมได้ด้วยหรอนะคะ หรือว่าการใส่พวกสารยืดอายุต่างๆเนี่ยเข้ามาจะใช้ยังไงให้ถูกกฎหมายอย.ไปหาข้อมูลจากตรงไหนเราจะเชื่อได้ยังไงแล้ว ถ้าทำไปแล้วเนี่ย มันมีวิธีการตรวจเช็คยังไงนะคะว่าไอสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยมันถูกต้องไหมสอนวิธีการเก็บรักษาคุณภาพสินค้าด้วยนะคะในแต่ละรูปแบบคือไม่ได้ว่าอยู่ดีบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยทำอันนี้แล้วก็ไปเก็บเลยเก็บอายุสมมุติว่าอยากได้3วัน5วันก็ทำแล้วก็เก็บเลยแต่มันไม่ได้แค่นั้นมันมีวิธีการเก็บมากกว่านั้น ไม่ว่าจะเป็นการคุมปัจจัยต่างๆอุณหภูมิหรือว่าไอ ขนมที่เราใส่นะคะในบรรจุภัณฑ์แบบไหนเนี่ยคือเราต้องเลือกมา คอร์สที่จะบอกให้เพื่อนๆเนี่ยก่อนคนที่ทำ bakery แล้วจะอยากโตหรือถ้าใครแบบว่า ทำ bakery อยู่นะแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะเติมเต็มความรู้ตรงนี้เข้าไปเนี่ยมดคิดว่าคอร์สนี้ก็คือจะช่วยเพื่อนๆในเรื่องนี้ได้นั่นเองค่ะวันนี้ไปแล้วเพื่อนๆขอบคุณนะคะทุกคนที่ติดตามก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการทำขนมนะคะแล้วก็ ทำเนี่ยแล้วก็รู้สึกชื่นชมกับสิ่งที่ตัวเองทำให้เยอะๆแล้วก็ผู้บริโภคคนนั้นน่ะที่เขาเคยบอกว่าขนมเราแพงเนี่ยเขาก็จะรู้สึกได้ถึงความรู้สึกนี้ด้วยค่ะวันนี้มดไปแล้วนะคะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะคะ